สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน Hangman ส่วนเขาเป็นห้าถ้วยนะคะ บอกเลยว่าคู่ไหนโกรธกันอยู่งอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อะเริ่มคิดถึงกันนะคะ แบบมากๆแล้วนะคะ ไม่อยากจะโกรธไม่อยากจะทะเลาะหรือว่าถ้าใครเลิกลากันเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่อยากจะกลับมาคืนดีกันทั้งคู่เลยนะ ตัวคุณเนี่ยเป็น Hangman ก็หมายถึงคุณอึดอัดมากเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความทุกข์นะ การที่ไม่ได้อยู่กับคนรักอะนะคะ ส่วนตัวเขาเป็นห้าถ้วยก็คือเขาเสียใจนะคะ เสียดายเวลาแทนที่จะได้อยู่คู่กันแบบมีความสุขกลับจะต้องมาทะเลาะกันนะคะ หรือว่าหมางเมินกันเนาะ ก็จักรวาลก็บอกนะคะว่า trust นะคะ จงมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในความรักแท้ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรักของเขานะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากัน คุณสองคนสามารถปรับความเข้าใจกันได้ แล้วจะสามารถลงเอยกันได้ด้วยดีด้วยค่ะ abundance นะคะ คุณเนี่ยถ้ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยสำหรับคนคนนี้ที่คุณคบหาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ สามารถจะลงเอยกันได้ถึงขั้นอยู่กันไปตลอดชีวิต แล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขเนาะ ส่วนใครแต่งงานกันแล้วแล้วงอนกันอยู่เนี่ย ก็บ่งบอกนะคะว่าถ้าคุณกลับมาคืนดีกันเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะดีขึ้น แล้วกลับกลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขเหมือนเดิมได้นะ